ดุจประทีปนำทางสว่างไสว ดุจหลักชัยนำชนมงคลสมาน ดุจฉัตรแก้วคุ้มเกล้าเนิ่นเนาวนาน เย็นร่มโพธิ์ที่สมภารไพศาลไกล ภักดีพร้อมน้อมใจรักจากใจราช สดุดีบรมนาถนิรัสสัย เอกบดินทร์ภูมิแผ่นดินภูมิถิ่นไทย เฉลิมพระชนม์ฉลองชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทบางกอกเฮาส์โปรดักชั่นจำกัด ผู้ผลิตรายการ Wow Bunthoeng
สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life
ว้าว บันเทิง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมประจำวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมวันพ่อแห่งชาติครับผม เชื่อว่าหลายท่านนะครับ วันนี้โอ้โหจะต้องเรียกได้ว่ามีความสุขอยู่กับทั้งคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวนะครับ ต้องมีการพาไปทานข้าวด้วยนะครับ แล้วก็สนุกสนานกันในครอบครัวยังไงก็ให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข enjoy กันมากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาไป enjoy ไปมีความสุขสนุกสนานกันต่อใน Wow Bunthoeng เพราะว่าเราคือสาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายเลยนะครับ มาอัปเดตมาเจอกันทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ห้าทุ่มตรงเป็นต้นไปที่นี่นะ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวบันเทิงกันดีกว่า กับช่วงของ ว้าวอัปเดต
ว้าว อัปเดต
สำหรับอัปเดตแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวระหว่างคู่รักนะครับ อย่างพี่แพนเค้กแล้วก็สารวัตรหมีว่าวันนี้เนี่ยเขามีอะไรมาให้พวกเราได้รู้กันบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า ถือว่าเป็นคู่บุญอีกคู่หนึ่งเลยนะครับสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจและสารวัตรหมีที่เดินหน้าทำงานเพื่อสังคม แล้วก็พระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เลย ซึ่งงานนี้นะครับถามถึงเรื่องส่วนตัวกันบ้างเนี่ยว่าออกงานเกี่ยวกับวัดบ่อยแบบนี้ แอบไปถามฤกษ์แต่งงานกันหรือเปล่า ซึ่งสาวแพนเค้กแล้วก็สารวัตรหมีเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ถามอย่างแน่นอน เพราะว่าสารวัตรหมีเนี่ยขอโฟกัสเรื่องเรียนก่อน เรียนจบเมื่อไหร่เนี่ยค่อยพูดถึงเรื่องแต่งงานกันอีกที ซึ่งงานนี้นะครับจะแต่งกันหรือไม่เนี่ยจะต้องรอรุ่นกันอีกทีครับ
หลายคนเห็นว่าเข้าวัด เอ๊ะ จะมาขอฤกษ์แต่งงานหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
ถามพี่หมีเลยค่ะ
อา หรือยังไงคะ?
เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรียนจบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็สบายๆค่ะแพนว่าเรามีโอกาสทำอะไรกันดีๆนะคะ ก็ก็ร่วมกันทำดีกว่าแบบนี้มันก็มีความสุขดี
ใช่ครับ
รอลุ้นละกันนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะมาดูนางร้ายในจออย่างสาวไอซ์อภิษฎากันบ้างดีกว่านะครับว่าเธอเนี่ยมีอีกหนึ่งบทบาทที่น่าชื่นชมเลยนะครับนั่นคือการเป็นบุคคลตัวอย่างด้านพระพุทธศาสนานั่นเองซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะติดภาพเธอนะครับก็คือนางร้ายอาจจะมีการวิดไว้ในละครบ้างซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคนดูเนี่ยแยกแยะได้ว่าส่วนไหนเรื่องงานส่วนไหนคือตัวตนจริงๆของเธอซึ่งถ้าใครนะครับยังไม่เคยเห็นมุมด้านศาสนาของเธอวันนี้ Wow Bunthoeng ก็มีภาพนะครับบรรยากาศโอ้โหสวยมากๆเลยมาฝากกันด้วย
สำหรับไอซ์เองเนี่ยไอซ์ก็จะมีบทบาทอาจจะเป็นนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีการแต่งตัวเซ็กซี่แต่คือยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องรู้จักกาลเทศะว่าเวลาที่เราเข้าวัดเนี่ยเราควรที่จะต้องมีการสำรวมการแต่งกายที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้บุญอย่างหนึ่งในการที่มาวัดแล้วแต่งตัวสุภาพถูกกาลเทศะค่ะ
มาถึงสาวตั๊กบงกชกันบ้างนะครับที่เผยว่าตอนนี้เนี่ยติดน้องข้าวหอมมากๆเลยโอ้โหถือว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่กับลูกตลอดนะครับแล้วก็มีอยากเอาไปกองถ่ายด้วยนะแต่ว่าพ่อน้องเนี่ยไม่อยากให้ไปครับเพราะว่าน้องเนี่ยยังเล็กอยู่พร้อมเผยเลยนะว่าอยากมีน้องเพิ่มแต่ไม่ได้อยากตั้งท้องอีกแล้วแล้วปีใหม่นี้เนี่ยมี plan จะไปสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็จะพาลูกไปด้วย
ก็อยู่กับเขาถ้ามีเวลาเราก็จะแบบไม่ไม่ไปไหนก็จะอยู่กับเขาตลอด ก็อยากเอาไปนะคะ แต่พ่อไม่ให้เลยเขาบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าลูกจะชอบแบบไหน จะอยู่ในวงการบันเทิงหรือจะอยู่แบบไหน เราอย่าเพิ่งไปลิขิตชีวิตเขาอะให้เขาโตแล้วให้เขาเลือกเองดีกว่าอะไรเงี้ย จริง ๆ แฟนตั๊กอะเขาไม่เขาเขาบอกว่าเขาอยากมีลูกชายคนสุดท้องคนเนี้ย คนเดียว ตัวตั๊กเหรอตั๊กก็อยากมีแต่ตั๊กไม่อยากท้อง มีข้าวหอมคนเดียวก็ก็ก็โอเคแล้วอะค่ะ ปีใหม่นี้ก็จะกะว่าจะไปให้ให้เขาไปอยู่วัด <laughs> อยากให้ไปสวดมนต์ข้ามปี อยากให้ไปวิ่งเล่นอยู่แถวแถววัดเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับกับสาวโดนัทมนัสนันที่เผยว่าตอนนี้เนี่ยก็มีคนเข้ามาจีบบ้างนะครับส่วนทางด้านฝั่งหนุ่มอนันดาเองเนี่ยก็ไม่ได้หวงหรือว่าห่วงอะไรนะครับแต่กลับเป็นตนเองมากกว่าที่คอยเช็คเพราะว่าห่วงในฐานะเพื่อนสนิทนะครับที่รู้จักกันมานานและตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้กำกับหนังเองด้วยแถมยังเล่นละครเรื่องเดือนประดับดาวทางช่องสามซึ่งจะ on air ได้ชมกันในปีหน้าแน่นอน
โดนัทมากกว่าที่จะแบบไปวีนเขาเวลาเขามีข่าวแปลกๆก็จะแบบคืออะไรเหรอเธอ ถามทุกครั้งที่คุยค่ะฉันก็ต้องมีบ้างนะฉันก็ไม่ธรรมดา มันเป็นความห่วงในในในความเป็นเพื่อนสนิทกันมากกว่า ในขณะที่เราก็รู้สึกว่าสวยกว่าฉันก็คงมีแต่ให้มันดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โดนัทก็กำลังทำ Love Sucks รักอักเสบเป็นหนังยาวเรื่องแรกของตัวเอง ปีหน้าน่าจะได้ชมกันค่ะ แล้วก็ละครด้วยก็ปีหน้าก็ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
<laughs> เรียกได้ว่าอัปเดตบันเทิงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าความสุขความสนุกหรรษาเนี่ยยังไม่หมดในวันพ่อแห่งชาติวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าเจอกันใหม่ใน Wow Bunthoeng ครับ
เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่พูดถึงพ่อทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพ่อมีบุญคุณยังไงฉะนั้นเรารักพ่อกันทุกวันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในสังคมทุกวันนี้ที่มันต้องเผชิญกับอะไรหลายอย่างถ้าพวกเราลืมเลือนที่จะหันไปหาพ่อกอดพ่อกราบพ่อก็ยึดเอาวันนี้นะครับวันที่ห้าธันวาระลึกถึงท่านให้มากๆและจากหลังจากนี้ก็นึกถึงท่านต่อไปนะครับพ่อเรามีพ่อคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่ท่านยังอยู่ให้เราทดแทนบุญคุณก็จงทดแทนบุญคุณท่านครับ
วันพ่อปีนี้ขอให้คุณพ่อทุกๆท่านมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดขอให้คุณพ่อสมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่คู่กับลูกๆไปยาวนานนะครับแล้วก็เด็กๆทุกๆคนลูกๆทุกๆคนยังไงใครที่ไม่เคยบอกรักพ่อไม่เคยแสดงความรักกับคุณพ่อถือซะว่าเอาวันนี้เป็นวันเริ่มแรกนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ครับผมก็ขอให้พ่อมีความสุขนะครับคุณพ่อทั่วประเทศเลยสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ลูกๆทุกคนเป็นเด็กที่น่ารักนะครับประพฤติดีรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองผมว่าแค่นี้คุณพ่อก็มีความสุขแล้วครับ
ว้าว บันเทิง ว้าว บันเทิง
กลับเข้าสู่ Wow Bunthoeng ครับคุณผู้ชมประจำวันพ่อแห่งชาติวันนี้นะครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะพาไปมีความสุขกันต่อนะครับกับน้องกวางกิจะเป็นเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันเลยครับ
ว้าวแซ่บ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงว้าวแซบว้าวแซบวันนี้กวางขอนำเสนอกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับกับหนังหนังสั้นนะครับชุดทศพิธธรรมราชามีด้วยกันถึงสิบเรื่องรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
จากราชธรรม สิบ ประการ ถ่ายทอดผ่าน สิบ ผู้กำกับ สู่ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิบ เรื่อง ทศพิธธรรมราชา
เปิดตัวรอบปฐมทัศน์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์สั้นทศพิธธรรมราชา โดยมูลนิธิไทยพึ่งไทยที่สร้างจากหลักทศพิธราชธรรมในการครองแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรมอันเป็นธรรมะแห่งพระราชาสิบประการซึ่งทางมูลนิธิได้หยิบมาเป็นแนวทางในการรณรงค์ปลูกฝังคุณธรรมให้กับสังคมไทยเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สร้างสรรค์เป็นภาพยนตร์สั้นเฉลิมพระเกียรติ สิบ เรื่องจากฝีมือของสิบผู้กำกับ งานนี้ก็มีผู้ใหญ่ในวงการและเหล่าดาราเข้ามาร่วมลงนามถวายพระพรและเข้าชมภาพยนตร์อย่างคึกคักเลยแหละครับ หลักสิบประการที่นำมาทำเป็นหนังสั้นสิบเรื่องนั้นได้แก่ หนึ่ง ทาน เรื่องบ้านของบุญเหม็น กำกับโดยอรรถพรทีมากร สอง ศีล เรื่อง ศีล กำกับโดยทิติพงษ์ใช้สติ สาม บริจาค เรื่องสวรรค์ของสุธี กำกับโดยหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคน สี่ ความซื่อตรง เรื่องการตัดสินใจครั้งสุดท้าย กำกับโดยเตชินทิวสมบุญ ห้า ความอ่อนโยน เรื่องโชคดีที่ผมโชคร้าย กำกับโดยสรเทพเวชวงศาทิพย์ หก ความเพียร เรื่องความเพียร กำกับโดยเพื่อนภาคภูมิ เจ็ด ความไม่โกรธ เรื่อง เรื่องขี้หมา กำกับโดยบัณฑิตทองดี แปด ความไม่เบียดเบียน เรื่องทวง กำกับโดยณัฐวุฒิ ภูลพิริยะ เก้า ความอดทน เรื่องโรงเรียนบ้านน้อยล่าง กำกับโดยธนิตจิตนุกูล และสุดท้าย ความเที่ยงธรรม เรื่องพิกัดที่เที่ยงตรง กำกับโดยโขมก้องเกียรติโขมสิริ โดยแต่ละเรื่องนะครับก็จะมีนักแสดงชั้นนำมากมาย อาทิเช่น ออมพิยดา เยินตะหัว กันกันตถาวร สุพจน์จันเจริญ สายป่านอภิญญา ประกาศสิทธิ์โบสุวรรณ ชาคริตแย้มนาม โกติอารามบอย เป็นต้นครับ สำหรับวัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็เพื่อให้ประชาชนชาวไทยนั้นได้ดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีกำหนดฉายพร้อมกันแล้วนะครับณโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เจ็ดสิบสาม โรงฉายทั่วประเทศไทยเลยล่ะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และหลังจากวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ทางมูลนิธิไทยพึ่งไทยจะอนุญาตให้ทำการเผยแพร่ตามช่องทางต่างๆ ที่มีประโยชน์ให้กับองค์กรหรือหน่วยงาน ที่ได้ทำเรื่องขออนุญาตโดยไม่มีค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นด้วยล่ะครับ
ใครที่พลาดโอกาสไปเมื่อเช้านี้ในโรงภาพยนตร์นั้นเดี๋ยวๆนี้คงจะได้ชมอีกหลายช่องทางด้วยกันทางจอทีวีด้วยนะครับพี่วุฒิครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องกวางกีสำหรับสกู๊ปงานดีๆสกู๊ปละครภาพยนตร์ดีๆนะครับที่เขาเรียกได้ว่าจะทำให้ปวงชนชาวไทยอย่างพวกเราเนี่ยแหละดำเนินตามรอยพระองค์ท่านได้
ครับ ถูกต้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปชมสกู๊ปดีๆต่อดีกว่านะครับจากคุณป่านระวีคัมภีร์จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
พ่อนี้นะคะก็ขอให้คุณพ่อทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งคนร่วมมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะทำทุกวันให้เป็นวันพ่อแล้วก็วันแม่ค่ะ อย่ารอแค่มีปีละครั้งนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่เรามีแค่พ่อคนแม่คนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีทุกวันตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะวันพ่อนี้นะคะก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อเยอะๆดูแลท่านนานๆนะคะ
สำหรับวันพ่อปีนี้นะครับก็ขอให้คุณพ่อของทุกๆคนในความมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับบอกรักคุณพ่อเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
อยากให้ เอ่อทุกๆคนนะคะก็รักพ่ออ้อยมากๆนะคะแล้วก็อ่าหันมาดูแลกันเอาใจใส่กันนะคะเป็นห่วงเป็นใยกันถึงแม้ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยมีเอ่อเทคโนโลยีทันสมัยนะคะเราก็อาจจะโทรหาคุณพ่อหรือว่าไลน์หาคุณพ่อก็ได้นะคะส่งสติกเกอร์ไปก็ได้แค่นี้คุณพ่อเขาก็คงจะดีใจแล้วล่ะค่ะ
บันเทิง บันเทิง
กลับเข้าสู่ Wow Bunthoeng อีกครั้งครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวจะพาไปดูสกู๊ปดีๆกับคุณป่านระวีคัมภีร์กันต่องานนี้จะเป็นอะไรไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า
โครงการสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เป็นสถาบันการแพทย์แห่งใหม่ที่สร้างบนเนื้อที่กว่า สามร้อยสิบเก้า ไร่ ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นสถานที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพแห่งใหม่ ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และมีโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อย เตียงที่ให้บริการผู้ป่วยทุกระดับ ส่งเสริมสุขภาพ ฟื้นฟู ป้องกันโรค ให้บริการสุขภาพและสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน และเพื่อให้การดูแลรักษาแก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งส่วนใหญ่ย้ายถิ่นฐานจากต่างจังหวัด มาประกอบอาชีพในโรงงานอุตสาหกรรม ที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงทางภาคตะวันออกของประเทศ นอกจากนี้นะคะยังมีดารานักแสดงผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างโป๊ปธนวัฒน์และแต้วณฐพร ที่มาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกในการเป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ในโครงการครั้งนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็ควรจะ ใครมีจิตศรัทธาก็ช่วยกันเยอะๆครับ มาบริจาคกันวันเกิด ไม่รู้จะทำบุญที่ไหนก็มาที่รามาได้ครับ จะมีมูลนิธิที่เขารับบริจาค
อยากจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ให้คนที่มีความพร้อมในด้านตรงนี้ค่ะมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือว่าแรงเงินก็ได้เพราะว่าก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายในเรื่องของการเป็นจิตอาสาให้ให้มาทำกันที่มูลนิธิรามาธิบดี
ในวินาทีคับขันของชีวิต ผู้คนอีกมากยังขาดโอกาสเข้าถึงการรักษา นี่คือเหตุผลว่าทำไมโรงพยาบาลเพื่อคนทุกคนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น
มาร่วมมอบโอกาสให้ทุกชีวิตพ้นจากความเจ็บป่วย ขอเชิญร่วมบริจาคเงินสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นแบบอย่างของการให้ มูลนิธิรามาธิบดี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
ขอบคุณคุณป่านระวีคัมภีร์ด้วยนะครับสำหรับสกู๊ปงานดีๆคำว่าให้ไม่สิ้นสุดจริงๆครับ ซึ่ง Wow Bunthoeng นะครับยังไม่หมดความสุขเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราให้กันต่อเลยกับสกู๊ปงานดีๆอีกงานหนึ่งนะครับกับน้องฟางข้าวจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคม รายการ Wow Bunthoeng ได้เก็บภาพบรรยากาศการมอบรางวัลแทนคุณแผ่นดินธรรมให้แก่บุคคล ศิลปิน ดาราที่อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา เพื่อยกย่องให้เกียรติและเป็นกำลังใจในการทำงานแก่เหล่าบุคคลในวงการบันเทิงที่มีจิตอาสานั่นเองค่ะ โดยพิธีการมอบรางวัลในครั้งนี้จัดขึ้นณธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก โดยมีพระธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดินธรรมในปีนี้ นั่นก็คือแพนเค้กเขมนิจจามิกร ไออภิสดาเครือคงคา พี่หน่องอรุโนชา อาชารัตน์เฟื่องอารมณ์ และบุคคลในสังคมที่ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอีกมากมายนั่นเองค่ะ
จริงๆก็ทุกคนก็ทำอย่างต่อเนื่องมาทุกปีนะคะ อย่างกิจกรรมของทางวัดพระรามเก้าเราก็จะส่งเอ่อรถ มีมาบันทึกเทปแล้วก็ถ่ายทอดสดด้วย แล้วก็ทุกกิจกรรมเลยต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แล้วก็สร้างประโยชน์กับพระศาสนาค่ะ
ส่วนความพิเศษเนื่องในวันพ่อยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ น้องๆจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสี่ยังได้สอนการนำข้าวเปลือกมาร้อยเรียงเป็นรูปภาพต่างๆกันอีกด้วยค่ะ งานนี้ต้องใช้ความประณีตกันอย่างมากมายเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกันจัดทำภาพชุดพิเศษขึ้น เพื่อถวายให้แด่พ่อหลวงของชาวไทยกันอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่รายการ Wow Bunthoeng นำมาฝากกันในช่วงวันพ่อปีนี้นะคะอนุชาบริบาล อนุวัฒน์เลิกวิรีถ่ายภาพ ฟังข่าว Wow Bunthoeng รายงานค่ะ
ขอบคุณน้องฟางข้าวด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าวันนี้ต้องเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวนะครับ ของคนในแวดวงบันเทิง แล้วก็สกู๊ปดีๆนะครับโหทุกอย่างวันนี้สำหรับวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมประจำวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็หวังว่าทั้งคุณพ่อคุณลูกนะครับ จะต้องมีความสุขประจำ ห้า ทุ่มอย่างแน่นอนโอ้โหวันนี้ผมก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ที่มามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเดียวกันครับ แล้วก็สำหรับวีคเอนด์นี้นะครับ ก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกัน พักผ่อนให้เต็มที่ไปเที่ยวก็ปลอดภัยกันทุกท่านด้วย กลับมาอัปเดตบนบันเทิงได้ใหม่นะใน Wow Bunthoeng ก็เป็นจันทร์หน้าเลย ห้าทุ่มตรงเป็นต้นไปที่ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้แหละสำหรับวันนี้วุฒิและทีมงานต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Wow บันเทิง